คำโบราณที่ว่าเมื่อมีลูกชายก็หวังใจจะให้บวชนี่เป็นคำพูดที่ได้ยินกันมานาน แล้วก็เป็นความจริงของ คนไทยที่มีลูกชายเนี่ยนะ จุดมุ่งหมายอันสูงสุดอย่างหนึ่งก็คือหวังจะให้บวชเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามาบวชในวัดนั้นชาวไทยก็ถือว่าได้ก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่อย่างเต็มตัวมีการมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยไม่ต้องอาศัยพ่อแม่อีกต่อไป ทีนี้คุณธงชัยเนี่ยเมื่อตอนที่ลูกชายเรียนจบแล้วหางานทำไม่ได้ แกก็พยายามวิ่งเต้นตามเส้นสายข่ายงานต่างๆที่พอรู้จักเพื่อจะฝากลูกทำงาน ซึ่งหลายคนก็รับปากเป็นอย่างดีแต่ว่าเวลาผ่านมาเป็นปีแล้วลูกชายก็ยังไม่ได้ทำงานสักที ก็ทำให้ธงชัยเนี่ยคิดถึงเพื่อนๆที่มีลูกสาว เวลาฝากเขาทำงานมักจะไม่ค่อยลำบากเหมือนกับลูกชาย ความหวังของพ่อแม่ที่ส่งเสียลูกเรียนทุกคนต่างก็อยากจะเห็นลูกๆมีหน้าที่การงานทำเป็นหลักฐานมั่นคง นอกจากจะแสดงถึงความสามารถของลูกเองแล้วยังทำให้เกิดความเชื่อมั่นความนับถือต่อสังคม เป็นเครื่องบ่งถึงความเป็นผู้มีอนาคตที่ดีคนหนึ่งพ่อแม่ญาติพี่น้องก็พลอยมีหน้ามีตาไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือจะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่ชรา ถ้าลูกไม่มีงานทำอย่าว่าแต่จะเลี้ยงดูพ่อแม่เลยเลี้ยงตัวเองก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว พ่อแม่นอกจากอยากจะเห็นความสำเร็จของลูกๆแล้วยังหวังที่จะได้พึ่งพาอาศัยยามแก่ ธงชัยก็บอกกับลูกอยู่เสมอบอกว่าเอาเถอะลูกเอ้ยอย่าไปมุ่งหวังว่าใครเขาจะช่วยเราได้ดีกว่าตัวเราเลยหาสมัครทำงานหลายๆที่เข้า ก็คงจะมีสักแห่งแล้วที่เขารับไว้ทำงานเองนั่นแหละ จากนั้นอีกเกือบปีคมสันลูกชายจึงได้ทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็เป็นงานที่มีรายได้พิเศษซึ่งทำรายได้พอสมควรสามารถจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายทางบ้านแล้วก็ค่าเล่าเรียนของน้องๆ ก็ได้อาศัยคมสันพี่ชายเนี่ย เขาทำงานอยู่เพียงปีเศษๆในกรุงเทพก็ซื้อที่ดินได้แปลงหนึ่งแถวบางแค ซึ่งเป็นความภูมิใจที่พ่อแม่พูดคุยอวดชาวบ้านได้ไม่รู้จบ วันหนึ่งคมสันกลับไปเยี่ยมบ้านทางภาคเหนือแล้วก็พาเพื่อนสาวคนหนึ่งไปเที่ยวด้วย เธอเป็นสาวสวยรับราชการเป็นครูอยู่ที่พิจิตร แม่ของคมสันก็แสดงอาการพอใจจนออกนอกหน้าว่าอยากจะได้เธอมาเป็นลูกสะใภ้ เคยไปเที่ยวบ้านพ่อแม่เขาหรือยังอะลูกฮะ เคยไป 2-3 ครั้งครับแม่ ฐานะทางบ้านเขาเป็นยังไงมั่งอะลูก ก็ดีนะครับแม่ ดีกว่าทางเราหรือเปล่าลูก คือว่าเขาอยู่ดีกินดีอะครับแม่ก็อยู่กันแบบเรียบๆก็เหมือนกับพวกเราโดยทั่วไป แล้วท่าทางเขาพอใจลูกบ้างไหมล่ะ โธ่ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลยแม่ แม่ว่าลูกก็มีงานมีการทำแล้วนะควรจะมีครอบครัวมีเหย้าเรือนสักทีแล้วก่อนจะมีลูกเมียก็ควรจะบวชเรียนตามประเพณีเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่จะได้ช่วยฉุดพ่อแม่ขึ้นสวรรค์ด้วยไงล่ะลูก แม่นี่ชอบคะยั้นคะยอคมสันเสมอ แต่คมสันก็บ่ายเบี่ยงบอกรออีกสักพักหนึ่งก่อนเพราะตอนนี้ยังไม่พร้อม อย่างนั้นก็ควรจะมั่นหมายกันไว้ก่อนนะลูกนะเพื่อให้เป็นที่แน่นอน แม่เขาก็ไม่ค่อยสบายใจที่จะปล่อยลูกชายบ่ายเบี่ยงคมสันก็เลยจำยอมแม่ไปขอมั่นทางฝ่ายหญิงไว้ก่อน ซึ่งจะได้กำหนดการแต่งงานกันอีกในภายหลังเพราะว่าปัญหาที่สำคัญก็คือคมสันจะต้องบวชเสียก่อน เพราะว่ายังไม่ได้บวชตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ทางฝ่ายหญิงเขาก็เห็นด้วย แม่ก็พูดกับคมสันเหมือนกับใจร้อนจากการที่จะได้ลูกสะใภ้ บวชสัก7 วันก็พอนะลูกนะ อุ้ยไม่ได้หรอกแม่ทำไมอะลูก ก็พอบวชเสร็จแล้วเรื่องอย่างอื่นมันจะได้เรียบร้อยไปด้วยแม่ไม่อยากจะให้แช่ไว้นานเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะลูกนะ แม้ว่าจะมั่นหมายกันไว้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นของเราอย่างแน่นอน ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแม่จะไม่ไว้ใจเขาแต่เพราะเคยเห็นเรื่องอย่างเนี้ยมันเคยมีมาแล้ว คือสำหรับผมนะแม่ถ้าบวชนี่ก็ต้องบวชไม่น้อยกว่า3 เดือนนะคือ1 พรรษา ไม่เห็นจำเป็นเลยลูก อ่ะแล้วแม่จะให้ผมบวชทำไมอะครับอ้าว ก็ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ตามประเพณีสิลูกถ้าไม่บวชก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกเนรคุณเพราะว่าจะไม่ได้ฉุดพ่อแม่ขึ้นจากนรกอันนี้ตามประเพณีโบราณนะ ผมก็กลัวจะเป็นคนเนรคุณถึงไม่อยากบวชเพียงแค่3 วันนะแม่ ไม่มีใครเขาว่าอะไรลูกหรอกแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกวันนี้ใครเขาก็บวชกันแค่7 วัน 9 วันทั้งนั้นแหละบวชนานก็เสียเวลา ผมขอถามหน่อยเถอะแม่ แม่ก็เคยมีพ่อแม่แล้วก็ยังได้เป็นพ่อคนแม่คนมาแล้วด้วยแม่คิดว่าพระคุณของพ่อแม่เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนอะแม่ เอ๊ะถามแปลกๆแม่ก็ไม่รู้มันมีมากน้อยเท่าไหร่เราเคยแต่ได้ยินท่านพรรณนาไว้ว่าไม่สามารถจะพรรณนาคุณของท่านทั้งสองได้ เปรียบฟ้าก็แคบเกินเปรียบแผ่นดินก็เบาไป สรุปแล้วก็คือพระคุณพ่อแม่นะมีมากที่สุดเลยล่ะลูกทำไมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นผมก็คงต้องบวชนานเพราะว่าถ้าบวชเพียงไม่กี่วันนะแม่ลองคิดดูว่ามันจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ยังไงอ่ะ แม่อุ้มผมอยู่ในท้องก็ต้อง9 เดือนน่ะถ้าผมบวชแค่7 วันผมก็เนรคุณแม่ แล้วก็อีกอย่างเพียง7 วันผมจะไปได้อะไรจากการบวชอ่ะ คิดดูแล้วมันไม่คุ้มกับการลงทุนด้วยนะแม่เพราะว่าการบวชทุกวันนี้เท่าที่ผมทราบเครื่องบริขารต่างๆที่จะใช้บวชนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าค่าใช้จ่ายอย่างอื่นมันแพงมากอ่ะ แม่คงจะไม่ยอมให้ผมบวชเงียบๆใช่ไหมล่ะ สรุปแล้วการบวชก็เป็นการลงทุนที่ไม่ใช่น้อยถ้าบวชเพียง7 วันมันไม่คุ้มกับการลงทุนหรอกแม่ ผมคงจะมีความรู้สึกกระดากมากเลยถ้าใครจะมาเรียกผมว่าทิด งั้นก็ไม่ต้องบวชอะแม่ตัดบทเอาง่ายๆคมสันก็เลยไม่ได้บวช และเขาก็คิดว่าเป็นการดีแล้วถ้าจะบวชเพียง 4-5 วันไม่บวชเลยดีกว่า ใครจะว่าเขาไม่ใช่ชาวพุทธแท้หรือว่าชาวพุทธเทียมอะไรก็ช่างเขาเหอะ ที่ไม่สบายใจก็คือถ้าการบวชทดแทนพระคุณของพ่อแม่ได้จริง เขาคงพลาดโอกาสอันยิ่งใหญ่ในชีวิตไปแล้ว ความจริงพ่อก็เห็นด้วยกับคมสันแต่ก็ไม่อยากจะขัดใจแม่ คมสันก็เลยเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อหาเงินแบ่งเบาภาระทางครอบครัวของพ่อแม่ส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งเพื่อตั้งหลักฐานให้ชีวิตการแต่งงานของเขาดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่การที่แม่ไม่ให้คมสันบวชนี่ชาวบ้านต่างก็เล่าลือกันว่าแม่น่ะอยากจะได้ลูกสะใภ้ครูเห่อที่จะมีหลานเกินไปจนทำให้ลืมนึกถึงประเพณีว่า ลูกผู้ชายที่เกิดมาแล้วทุกคนจะต้องบวชไม่อย่างนั้นเขาก็จะเหมือนกับคนเกิดมาแล้วไม่โตจะเป็นบาปติดตัวไปตลอดชาติไม่สิ้นสุดทำให้ชีวิตการงานไม่ก้าวหน้าแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในการครองชีพ เรื่องนี้เองที่ทำให้แม่เนี่ยเก็บมาคิดแล้วก็คงจะเกิดความหวาดกลัวว่าลูกตัวเองจะไปไม่รอดเหมือนที่ชาวบ้านเขาซุบซิบกัน เอาอย่างนี้นะคมสันแม่จะยอมให้แกบวชบวชกี่วันก็ได้เท่าที่แกจะอยู่ได้อะ ถ้าได้เป็นสมภารเจ้าวัดไปเลยเนี่ยแม่ยิ่งจะอนุโมทนาสาธุในกุศลของลูกด้วย แม่พูดคล้ายๆประชดประชัน แต่ความจริงแม่ก็เพิ่งคิดได้ว่าเป็นการดีซะอีกที่คมสันจะบวชตั้ง3 เดือนเพราะว่าจะได้มีความรู้เรื่องพระศาสนาบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถึงยังไงเสียคมสันก็คงจะบวชนานกว่านั้นไม่ได้เพราะว่างานที่ลาเนี่ยลาได้เพียงจำกัด แล้วก็จะต้องแต่งงานอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคนหนุ่มที่มีอนาคตอย่างคมสันคงไม่มีใครจะคิดบวชไปจนตายแน่ กลัวแต่ว่าจะบวชได้ไม่ครบ3 เดือนยังไม่ทันออกพรรษาก็เตรียมจะสึกหาลาเพศกันเสียแล้ว แม่ก็เลยยอมให้บวชแล้วก็จัดการตามความประสงค์ทุกอย่างที่คมสันต้องการ คมสันก็เห็นว่าตอนที่บวชนี้นิมนต์พระมาเทศดีกว่าจ้างคนมาร้องไห้ทำขวัญนาค ไม่ให้มีการเลี้ยงเหล้าในงานบวชแล้วก็ให้ทำอย่างเงียบๆซึ่งทั้ง3อย่างเนี่ยถึงแม้แม่จะไม่พอใจ คือแม่เนี่ยต้องการจะให้มีการทำขวัญนาคตามประเพณีของชาวบ้านแถวนี้เขานิยม ยิ่งได้หมอทำขวัญดีๆดังๆมีชื่อเสียงก็ยิ่งมีหน้ามีตา แล้วก็งานอย่างเนี้ย ถ้าขาดความสนุกสนานรื่นเริงแล้วแขกที่มาในงานเขาก็จะตำหนิได้ ตัวชูโรงที่จะทำให้สนุกสนานก็คือเหล้า อย่างงานบวชที่แก้วเมื่อเดือนก่อนนี่ตั้งงบประมาณสำหรับค่าเหล้าอย่างเดียวตั้ง 30,000 แล้วก็ไม่เป็นการผิดหวังที่มีคนมาร่วมงานมากมายเป็นประวัติการ ซึ่งแม่ก็หวังเหลือเกินว่าลูกแม่ก็ต้องไม่น้อยหน้าคนอื่นเขา แม่ต้องการที่จะให้มีคนเป็นจำนวนมากมารับรู้ร่วมเห็นในการบวชลูกชาย ถ้าจัดงานได้ใหญ่โตคนเขาก็จะยกย่อง แต่แม่ก็ต้องยอมตามความประสงค์ของคมสันเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นคมสันเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ให้ประโยชน์แล้วก็ทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยต่อค่าใช้จ่ายในภาวะปัจจุบัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้นอาจจะทำกันได้เพราะว่าข้าวปลาอาหารทุกอย่างไม่ได้ซื้อล้วนเป็นของชาวบ้านเขาจัดหามาช่วยเหลือกัน ความสนุกสนานรื่นเริงก็เป็นไปอย่างฉันพี่น้องไม่ได้เป็นไปเพราะประโยชน์เพราะเห็นแก่หน้าอย่างปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้คมสันคิดได้ในช่วงที่ตกงาน เพราะว่าบางวันไม่ได้ออกไปไหนคลุกอยู่แต่ในห้องก็เฝ้าอยู่แต่กับกองหนังสือของตัวเอง หมดของตัวเองแล้วไปถึงกองของพ่อก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รับรู้อย่างหนึ่งว่าชีวิตนี้ถ้าไม่มีงานแล้วมันก็ช่างเป็นสิ่งที่ไร้ค่าหาประโยชน์ไม่ได้จริงๆวันไหนที่ออกไปเที่ยวหาสมัครทำงานก็ทำให้เขาได้ประสบพบเห็นสภาพต่างๆอย่างการเที่ยวเตร่เฮฮาสนุกสนานดื่มเหล้าเมายาดึกดื่นดื่นของคนหนุ่มคนสาว ก็ทำให้เขาเกิดความสงสัยว่าคนเหล่านั้นเขาทำอะไรกัน ถึงได้มีโอกาสสนุกสนานฟุ่มเฟือยกันถึงเพียงนั้น บางครั้งเขาก็เห็นกรรมกรท่าเรือที่รับจ้างแบกกระสอบข้าวทั้งวัน เสร็จแล้วก็มานั่งสุมหัวตั้งวงกินเหล้าจนหมดเงินค่าจ้างในตอนเย็น ก็ทำให้เขาคิดเสมอว่ามันช่างเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่ากับหยาดเหงื่อแรงงานที่นำไปแลกมาเลยสักนิดหนึ่ง ทำไมคนหนุ่มสาวเหล่านั้นถึงไม่เอางานมาสร้างตัวเองให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ แทนที่จะเผาผลาญให้หมดไปเพียงวันๆและเมื่อเข้าทำงานแล้วคมสันก็มุ่งแต่งานไม่ได้คิดว่าจะบวชไม่ได้คิดจะแต่งงาน หวังแต่จะช่วยตัวเองให้พ้นภาระจากครอบครัวแล้วก็จะได้ช่วยน้องๆให้เรียนจบมีงานทำหลังจากนั้นพ่อแม่ก็จะได้มีโอกาสพักผ่อนบ้าง ที่ไม่ได้คิดจะบวชก็เพราะคมสันเห็นว่าการบวชนั้นเป็นของยาก ยากต่อการที่จะทำให้สำเร็จตามจุดประสงค์ของการบวชได้ คมสันไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับการบวชหรอกว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่ออะไรบ้าง แต่เขานำมาเทียบกับงานที่ทำแล้วก็ชีวิตที่เกี่ยวข้องอยู่ประจำวัน กว่าอะไรจะสำเร็จได้แต่ละอย่างมันช่างยากเย็นแสนเข็ญเสียจริงๆนี่ถ้าเป็นการบวชซึ่งจะต้องเข้าไปเป็นสมาชิกของสถาบันพระพุทธศาสนาแล้วคงไม่ใช่ของง่ายที่จะทำให้สำเร็จได้เพียงวันสองวันเหมือนกับที่นิยมบวชกันอยู่ เพราะเรื่องของพระศาสนาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เขาจึงตั้งใจไว้ว่าถ้าจำเป็นจะต้องบวชก็ควรจะมากกว่า1 เดือน แม้จะไม่ได้อะไรก็คงจะครองจีวรเป็น เมื่อบวชเข้าไปแล้วคมสันก็พยายามศึกษาหาความรู้พยายามเก็บทุกอย่างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเก็บ นำออกติดตัวไปเป็นพุทธมามกะที่ดีให้ได้ หลังจากทำวัดเช้าทำวัดเย็นเสร็จแล้ว ก็จะนั่งสงบจิตสงบใจฝึกสมาธิครั้งหนึ่งก็15นาทีบ้าง20นาทีบ้าง ส่วนสีกาซึ่งอยู่ห่างกันคนละจังหวัดเขาก็มาเยี่ยมแล้วก็นำสิ่งของมาถวายทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน ส่วนทางบ้านของพระคมสันเนี่ยคงจะเพราะเห็นว่าโยมแม่นะไม่อยากให้ท่านบวชตอนนั้นก็เลยมีคนคอยไปเย้าแย่เสมอว่าพระคมสันจะไม่สึกแล้ว ดีจะได้อนุโมทนาสาธุด้วย แม่ยกมือไหว้ท่วมหัว3 เดือนในความรู้สึกของพระคมสันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กราบลาพระอุปัชฌาย์อาจารย์และพระที่เคารพนับถือเพื่อจะลาสิกขาก็ทำให้เกิดความว้าเหว่ในจิตใจ วันออกพรรษา โยมก็มาตกลงนัดหมายที่จะเอาเสื้อผ้ามาให้สึกในวันรุ่งขึ้นดูมันทุกคนต้องการจะเห็นพระสึกโดยเร็วเพราะว่ายกขบวนกันมาทั้งครอบครัวเลยญาติญาติและสีกาก็ยังมากับเขาด้วย แต่ความรู้สึกของพระนี่ช่างสับสนวุ่นวายจนบอกไม่ถูกว่าจะทำยังไงดี เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักทางซึ่งมาบรรจบลงตรง10 แยกไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ในตอนเย็นพระคมสันก็เข้าไปเทศน์ให้โยมฟังที่บ้านตามประเพณีของพระที่จะต้องสึกออกไปจากไปเป็นฆราวาสจะต้องไปเทศโปรดโยมพ่อโยมแม่ที่บ้าน วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอาตมาก็จะสึกออกมามีสภาพที่เป็น เช่นเดียวกันนะกับโยมในช่วงที่บวชอยู่อาตมาได้รู้ซึ้งแล้วว่าพระคุณของพ่อแม่นั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วพระคุณของศาสนาก็ล้ำลึก ยากจะตอบแทนศึกษาได้ในเวลาเล็กน้อยแต่ยังไงก็ตามทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปอาตมาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกฎธรรมชาติ ธงชัยผู้เป็นพ่อในภูมิใจมากที่วัดทำให้ลูกของตัวกลับกลายเป็นคนละคนที่ช่วงระยะเวลาเพียง3 เดือนสามารถพูดแล้วก็เทศได้ด้วยโวหารที่คมคาย ในขณะที่ก่อนบวชนั้นไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่เขาจะกล้าพูดในที่ชุมชน ตื่นเช้าน้องๆมานั่งเฝ้าหน้าบันไดเพื่อคอยดูว่าที่สึกใหม่จะแตกต่างจากคนเดิมหรือไม่ในขณะที่พ่อแม่นำเสื้อผ้าที่จะต้องใช้สึกไปให้พระตั้งแต่เช้า ปรากฏว่าพ่อแม่กลับมาแล้ว มีแต่พ่อเท่านั้นที่พยุงแม่เดินลงจากรถเก่าคู่ชีพนะไม่มีพิทิศสึกใหม่ตามมาด้วย แม่พูดได้อยู่คำเดียวว่าจะเป็นลมหายใจไม่ทั่วท้องขอนั่งตรงขั้นบันไดก่อนเสร็จแล้วแม่ก็ปล่อยโฮชนิดที่ลูกๆไม่เคยเห็นมาก่อน พ่อเนี่ยยืนน้ำตาคลอเหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจ น้องชายคนเล็กเดินลงไปเปิดประตูรถอย่างสงสัยแล้วก็หอบเสื้อผ้าที่พ่อแม่นำไปให้หลวงพี่สึกกลับมาด้วย ซึ่งก็หมายความว่าหลวงพี่ไม่ได้สึก เจ้าน้องชายคนเล็กก็ถามพ่อบอกว่า หลวงพี่ไปไหนแล้วครับพ่อพ่อไม่ตอบแต่ยื่นจดหมายให้ ในจดหมายนั้นมีข้อความว่า ขอโยมทั้งสองและน้องๆอย่าได้เป็นห่วง อาตมาไปดีแล้วและเลือกทางได้ถูกแล้ว ขอวานให้ช่วยยื่นหนังสือลาออกจากงานให้ด้วย สำหรับเรื่องแต่งงานที่ได้มั่นหมายกันไว้แล้วนั้นขอให้เป็นหน้าที่ของโยมจัดการไปตามความเหมาะสม ที่กรุงเทพอาตมามีสิ่งของอยู่หลายอย่างให้ไปเก็บมารักษาไว้ด้วยจักรยานยนต์ก็มอบให้น้องคนเล็กไป อีก2 ปีข้างหน้าอาตมาจะกลับมาเยี่ยมขอโยมอย่าได้เป็นห่วง ครับ นั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ